โย่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DRI GAMER นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกม Ark อีกแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน part ที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไป จับ หมาป่านั่นเอง จริงๆก็มีหมาป่าอยู่แล้วตัวหนึ่งแต่ว่า เราจะไปหาแบบ คือหมาป่าถ้ามันอยู่กันเยอะๆใช่ไหมมันจะมีแบบ บวก1บวก2อะไรเงี้ยบวกค่าพลังอ่ะยิ่งอยู่เยอะก็จะยิ่งโหดนะ ซึ่งวันนี้จะพามาจับแก๊งหมาป่ากัน ซึ่งตัวนั้น โอ้โห ไม่ชอบอีตัวนี้เลย อยู่ไทยแลนด์นัทนะทุกคน ก็เดี๋ยวเรา อุ๊ย มา มันมา มันมา มันจะเอา มันจะเอา เดี๋ยวก็ อุ๊ย นี่หมาป่ามาแล้ว เดี๋ยวรอหมาป่ามานะ โอเค ตามมา ตามมา ยิงไปก่อนหนึ่งตัว อ่ะ อุ๊ย ไม่โดน นี่นะ อีกตัว อุ๊ย ตัวนี้อึดด้วย อึดซาด้วย ไปนู่นละ ตาม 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 ว้าย อือเฮือ ไม่เจ็บครับ ยังไงต่อ อุ๊ย มันวิ่งไวกว่าเราอีกเนี่ย อ่ะ ลงเองดีกว่า ไปไหนละ วิ่งมา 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 เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างอะทุกคน ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ครั้งนี้รอดตัวไปนะ เดี๋ยวเราไปหาข้างบนก่อนแล้วกัน ตัวนั้นค่อยลงไปจับก็ได้นะ ว้า ขึ้นไม่ได้ ส่วนใหญ่นะมันจะไปวุ่นวายกับช้างนะเนี่ย โอ้โห ช้างเยอะซะด้วย มาดิ มาดิ อุ้ย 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 แรงมาก แรงมาก โอ้โห โอ้โห พี่กระดูกเกิน ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ขี้รัวๆเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเจอกัน ทุกคนทำไมช้างมันตีแรงแรง หรือเพราะมันอยู่เป็นฝูงหรือเปล่า เอาละอย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยดีกว่านะเราไปตามจับหมาป่าของเรากันดีกว่า ตัวนี้เวลเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย ผมเวลนิดเดียวเองเวลแค่5อ่ะมาตามมา อีกตัวหนึ่งนะ มันลงมาตรงนี้นะทุกคน โดดไปเลยอย่าไปสนอย่าไปสนอุ้ย15หมูป่าหมูป่า มาดิมาดิจะเอาจะเอา อ้าวเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้มันไปไหนแหละ หายเฉยอ่ะเดี๋ยวเราไปเองดีกว่านะทุกคน ให้มันรออยู่ตรงนี้แหละ ว้าย อีบ้า อีตัวตุ่นนะ อือหือ เฮ้ยเจอนก วันนี้มาหาหมาเนาะไม่ได้มาหานก โอเค เฮ้ยยังไงนะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอ อุ้ยมันห่อแล้วมันเห็นดิฟแน่เลยโอ้โหมาเป็นตี้นี่ยิงไปก่อนหนึ่งตัว เฮ้ย มาดิมาอีตัวดำ อุ้ยอุ้ยมันอึดมันอึด ต้องสองที ช้างอีกแหละ เอาช้างก่อนเลยรำคาญ แรงจริงๆกัดมันลูกกัดมันอุ้ยมีสองตัวเลย หายแล้วเอาอะไรกูละเอากูช่วยมึงนะเว้ยเอ้ย เอ็งทำอย่างนี้กับข้าได้ยังไงอีหมาบ้า ถ้า สลบสิ ช้างร่วงมาก่อนหนึ่ง เออ ไม่ได้เยอะนะได้หลายตัวเลยนะ จะรู้อ่ะ โอเค นะครับทุกคนตอนนี้ นี่แน่ช้างเป็นแบรนด์ เฮ้ยเดี๋ยวนะอีนก NC มาแน่เลย มานี่ อย่าวุ่นวาย เสียใจด้วยนะเจ้าช้างวันนี้ข้าไม่ได้มาจับช้าง อ่ะ โอเคไหนดูสิ โอ้ ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้เรายิงไปกี่ตัวนะทุกคนน่าจะ4ไหมถ้านับไม่ผิด โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีอีกหรือเปล่า นี่มีอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้โอ้โหมองไม่เห็นเลย โอเค เอามา ในตัวไหนเวลเยอะสุดเราจะขี่ตัวที่เวลเยอะที่สุดนะ เพราะว่า อะไรไม่รู้ เฮ้ยนั่นไง เอ็งหอนใครยิงอุ้ยใครยิงวืดไม่ อีพวกมาเดี๋ยวเพิ่ง ดูทำเข้า นี่เนี่ยเข้ากระบาลไปก่อนทีหนึ่งเอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหเอ็งไม่ค่าวิ่งเลย มา นี่แน่ หลับไปด้วยล่ะ อ่ะไปไหนละ อุ้ยหิวอีกแล้ว ว้ายว้าย อู้หูตบเลยมันตบ เดี๋ยวดูซิมันให้เนื้อน่องไหมตัวนี้ ไม่ให้ มันไม่ให้เนื้อน่องเรานะทุกคน เดี๋ยวมาดูสิ เฮ้ยตัวนี้เวล68แน่ โอ้ ตายละเนื้อน่องหมดนะทุกคน อุ้ยทำไมแหลก งั้นวิ่งไปก่อน อันนี้เวล20น่าจะใช้แค่2อันนะโอเค ได้แล้ว อุ้ยอยู่ไหนมั้งเนี่ย My God ตรงไหนมั้งวะเนี่ย มีตรงนู้นโอ้เราวิ่งเลยมาไกลแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ นี่เอา ไปอีกอัน คือตรงนู้นมีหมาป่าอีกแล้วทุกคน ใช่ไหมถ้ามองไม่ผิด ใช่นะ เอาละ เฮ้ยมีไวไทยนะด้วย เฉยๆ หยุด ไม่ต้องตาม ตรงนี้เดี๋ยวพี่ลุยเอง วิ่งก่อนวิ่งก่อน มาดิมาดิไม่ได้กลัวหรอก ไม่ได้กลัวหรอกนี่เข้ากระบาลไปทีหนึ่งไว้กัดได้แค่นี้เฮ้ยเอ็งอย่าขี้โกงเอ็งลุมอ่ะโอ้เอ็งเล่นลุมอ่ะนี่หอดอะไรของมึงล่ะ อุ้ยหิวเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหให้โอ้ ยิงอะไรงง โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ้าวตายเลย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ให้เวลากูแป๊บพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน อะไรวิ่งขึ้นไปบวกกับช้างอีกแล้ว นี่แหละแมมมอสอ่ะ อีสองตัวเนี้ย อึดชิบหายโอ้ย พี่โอ้โหโอ้ย พี่ไม่ฟังกันเลยนี่ก็กัดอยู่นั่นแหละโอ้โหรำคาญนะ แป๊บนึง เอ็งมาทำร้ายหมาข้าไม่ได้นะ เฮ้ยเอ็งกัดหมาข้าเหรอ อีพวกนี้ได้เดี๋ยวเจอกันเลย เดี๋ยวเจอกัน มาสิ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 ไม่ได้กลัวหรอกเว้ยมามา มาสิตายเป็นตาย อีตัวนั้นไปก่อนหัวหน้ามันไปก่อนโอ้ยอีลูกกระจอกมันเดี๋ยวลูกกระจอกโอ้ยลูกกระจอกมันโอ้ย โอ้ย ตายไปดี เอาละเรายังมีชีวิตรอดนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะสะบักสะบอมใกล้ตายแค่ไหน แต่ก็ไม่มีอาหารเดี๋ยวจะตายเพราะกินเนื้อดิบนั่นแหละ เอาละ อีนี่ไม่เกี่ยว นี่แหละเอ็งมากัดหมาข้าอย่างนี้ได้ยังไง โอเคตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย วิเหลือตัวเดียวเอง โธ่ พออยู่ไทยแลนด์นั้น โอเคเดี๋ยวเรา ปิดแท็กให้หมด มาตามมาตามมา โอ้ ไหวไหมเนี่ย อันนี้หิวได้แล้วทุกคน ตามมาตามมาตามมา ตรงนี้มี2ตัวนะ เอ๊ะเมื่อกี้แก๊งหมาอยู่ตรงไหนนะทุกคน นี่อยู่นี่อยู่นี่ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าจบคลิปนี้แล้วแบบ ตี้หมาของเราเนี่ยจะเหลือกี่ตัว เพราะผมจะเอาไปบุกภูเขา ระเบิดป่า เราจะเอาแก๊งรุ่นใหญ่เราไปลุยกันนะทุกคน ถอยไปกวาง ไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง เอ๊ะมันวิ่งมากันได้ปะเนี่ย อยู่ไหนกันเนี่ย อ่ะดูมัน ตามพี่มาน้องๆ เดี๋ยวพี่จะพาไปเจอกับรุ่นใหญ่ เอาล่ะ เจ้าเห็นข้างหน้าได้ไหมมันมีนกอาเจนอยู่เพราะฉะนั้น นี่คือเหยื่อแรกของเอ้ยอะไรวะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะสั่งให้มันไปจัดการอีนกตัวนั้นเอ้ยไม่ใช่กดผิดนะมัน aggressive มาก ว้าย อะไรวะเนี่ย ไปไหนละ ตรงนั้นมีใครอ่ะ ตรงนั้นใช่ไหมอ่ะ น่าจะไม่ถึงอ่ะมันน่าจะไกลไปนะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ หน่อย เฮ้ยหมามา มาตามมา นี่ตัวนี้เลย ล็อกเป้าหมาย จู่โจม จู่โจมสิ อุ้ย โอ้ยใครหอนใครหอน เอาไอ้นกนี่ก็ได้เออนั่นแหละ เป็นห้าวดีนักเอานี่อันนี้ด้วยเอาไอ้ตัวนี้ด้วยจัดการมันรุมรุมรุมโอ้โห เออยังดูยังดูมา นี่แหละนี่แหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปขี่ไอซ์ดีกว่า มา วันนี้ข้านี่แหละคือจ่าฝูงของหมาป่า วัว แรกหน้า ปิดไอ้นี่เลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวปิดชื่อ ไปเลยไม่ต้องดู ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวเราจะหา มุมสวยๆนะหามุมสวยๆถ่ายปกคลิป ได้แหละ โอ้ถึงกับโอ้ยนวงนวงมาก มาตามพี่มาน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาไปบุกภูเขา อุ้ยตายไปเลยหนึ่งตัว ไม่เป็นไร ไม่นะทุกคนเราสละชีพหมาป่าไปแล้วหนึ่งตัว ไม่เป็นไรเหล่าทหาร เดี๋ยวเราจะไปบุกกันต่อเลย นี่เดี๋ยวเราจะพาไปถล่มภูเขา นู่นนั่นนะทุกคน ตรงนั้นมีนกหลายตัวเลย ไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่บ้าง เออมันเป็นแรงมันว่าวันนี้ นี่ตรงนี้มีคาโน่ จัดการมัน จัดการมันจุ่มหัวมันอิสอิสอิส สวยงาม เว้ย เว้ยทำไมเดี๋ยวเท่านี้ เอาล่ะและนี่คือศึกสุดท้ายของวันนี้ พวกเจ้าทุกนาย พวกเจ้าทุกตัวเห็นข้างหน้านั่นไหม ควันแดงๆแบบนั้นมันคืออัลฟา มาเดี๋ยวเราจะเอาตี้มาเดี๋ยวก่อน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  ขอลูกสมุนมันก่อน ขอแป๊บนึงทุกคน บัฟหมดอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อนดิอุ้ยอุ้ยไม่นะทหารเราตายไปแล้วหนึ่งนายไม่ไม่ไม่อีพวกนี้มาสิมาสิมาสิอุ้ยตายไปแล้วสองนายว้ายอันฟ้ามาแล้ว ลุมมันลุมมันลุมมันมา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 สิมาสิมาสิ มาสิมาสิมาสิโอ้ยโอ้ยตายตายหมดว้ายเฮ้ยได้แล้วอุ้ย เดี๋ยวรอดกี่ตัวเนี่ย ไอ้พวกเองวิ่งหนีไปไหน อ๋อไปช่วยเพื่อน อีพวกไฮยีน่าอีเจ้าเจ้า ข้าเป็นหมาป่านะเองเป็นแค่ไฮยีน่าตัวจิ๋วๆมันจะมาสู้กับข้า นี่นะอีจิ๋ว รู้มันรู้มันมาเก่งนักแบบมึงอีเนี่ยอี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  เราชนะอัลฟาแรปเตอร์ได้เลยนะทุกคน เห็นไหมบอกแล้วว่าเจ๋ง เอาละ เมื่อกี้เราสูญเสีย หมาไปทั้งหมด1ตัว2ตัว3ตัวนะโอ้ไม่ เดี๋ยวยืนไว้อะไรให้15วินาที ดื้อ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 โอเคเสร็จละ กลับบ้านกันดีกว่าลูกๆวันนี้พอแค่นี้แหละ เอาล่ะทุกคนก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยทำไมเองไม่หอน